อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ นิลาเจ้าของร้านครัวนิลาฮาลาลและร้านไก่ทอดหาดใหญ่ในจังหวัดชลบุรีค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอมาอัพลูกค้าทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ร้านหยุดไปหนึ่งวันโดยไม่ได้บอกให้ทราบล่วงหน้า แล้ววันนี้นิลาก็พาลูกน้องไปเลี้ยงบุฟเฟ่ต์ไกลถึงกรุงเทพเลยค่ะ ความจริงก็จะกินอยู่อีกร้านหนึ่งนี่แหละในจังหวัดชลบุรี แต่บังเอิญว่าร้านนั้นนั่นก็ปิด ถึงตอนไปก็เป็นเวลาเกือบเกือบสองทุ่มแล้วก็ยังแทกเหงือกไปจนถึง ไปถึงร้านก็ประมาณสามทุ่มครึ่งแต่ร้านปิดสี่ทุ่มเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมง ตอนแรกก็นึกว่าไม่มีอะไร น่าจะไม่เหลือให้กินแล้วแต่พอไปไปมามาของก็ยังขลุยเสม็ดเลย
นี่เรามาเพื่อกินหรือมาเพื่อวิดีโอเนี่ย
แล้วก็คนก็ยังเต็มร้านเลย
ร้านนี้นะคะจะบอกว่าของกินเยอะมากเลยค่ะ ใครที่เป็นสายเนื้อนะคะ บอกเลยว่าไม่ควรพลาด อันนี้นะคะคือของที่เขาทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว คือเราสามารถตักกินได้เลย นี่ขนาดว่ามาถึงเกือบเกือบสี่ทุ่มแล้วนะคะ แต่ละคนคือเหนื่อยตาลายกันหมดแล้ว มาถึงกษัตริย์พักเดียวแล้วค่ะตอนนี้ ร้านนี้นะคะมีชื่อว่าร้านซินทอนสเต็กเฮาส์อยู่แถวแถวศรีนครินทร์หัวหมากกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้ก็มารีวิวร้านให้คนอื่นก็ก่อนเดี๋ยวต่อเช้าเราไปรีวิวร้านตัวเองลาว
ค่ะ
นี่คือสภาพหน้าตาของคนได้เที่ยวนะคะหน้าก็จะบานๆสักนิด วันนี้พาทีมงานมาเปิดหูเปิดตาเช้ากันแล้วไปลุยงานกันต่อลาว
ตา
ตึงต่อเช้าวันเสาร์ร้านครัวนิลาฮาลาลก็เปิดตามปกตินะทุกคน เดี๋ยวไว้วันหยุดหน้ามีโอกาสจะพาไปเที่ยวลาวนะนี่คือจะบอกว่าของที่อยู่บนโต๊ะทั้งหมดนี้คือเรากินกันไปในครึ่งชั่วโมง
อันจ๊ะ
แต่แค่ครึ่งชั่วโมงก็อิ่มจนยกขึ้นเดินไม่รอดแล้วค่ะทุกคน เฮ้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
นานแล้วนะไม่ได้มานานแล้วนี่ ก่อนพามามุดพาจ้ามา